เจอปัญหาหน้ารถเป็นแบบนี้กระพริบรัวๆ แต่รถนั้นสามารถขับขี่ได้ ไปครับ ไปเปลี่ยนกัน โดยการรื้อออกทั้งคัน นี่คืออุปกรณ์ที่ช่วยในการขัน สามารถขันออกได้ทั้งคันเลย นี่คือสาเหตุหลักเรียกว่าแผ่นชาร์จเสีย จะเปลี่ยนใหม่ได้เลยครับ ราคาของแท้นั้นอยู่ที่ แปดร้อยจนถึงเก้าร้อย บาท ใครกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ แนะนำให้เปลี่ยนแผ่นชาร์จใหม่ได้เลยครับ รถทั่วไปมักจะเจอปัญหาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น โล หากเป็นรถที่ใช้งานหนัก วิ่งงานบ่อยๆ มักจะเจอปัญหา สามหมื่น กว่าจนถึง สี่หมื่น โลครับ